พี่พิงหาพาซ่า เดี๋ยวเพิ่งขอใส่เสื้อกันหนาวก่อนนะไทย
อยู่ที่ไหนอะเธอ อยู่ญี่ปุ่น
อยู่ที่นอร์เว
นู่นข้างหลัง
ย์
บ้าเดนมาร์ก เอวาพามาเที่ยวเดนมาร์กนะ หนาวใช่ไหมนี่จะใส่สักกี่ชั้นเนี่ย ตอนนี้กี่องศา
สี่ชั้นจับ
เลขตัวเดียวน่ะ
2 องศา
2 3 4 องศา
ประเทศไทยร้อนจ้ะ
ประเทศไทยเราไม่จ้า ไปตามเอวาไปดู Little Mermaid Little Mermaid เนี่ยเป็นรูปปั้นซึ่งมีที่มาจากเทพนิยายเรื่องดังของฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันตั้งอยู่ที่ท่าเรือริมอ่าวโคเปนเฮเกน สร้างขึ้นโดยบุตรชายของผู้ก่อตั้งเบียร์คาลสเบิร์กนั่นแหละค่ะจริงๆเบียร์คาลสเบิร์กสัญชาติเดนมาร์กแต่ว่าเขาประทับใจการเต้นบัลเล่เรื่อง The Little Mermaid ของฮันคริสเตียนแอนเดอร์สันเขาก็เลยจ้างศิลปินมาปั้นรูปเงือกน้อยโดยใช้ใบหน้าของนักบัลเล่คนนั้นแต่ว่ารูปร่างเรือนร่างนั้นมาจากภรรยาของเขาเองค่ะ มาแล้วตกใจอ้าวแค่นี้เองเหรอ
มาครับมาครับ
Little Mermaid
เดี๋ยว
จ้าเดี๋ยวเซลฟี่จ้า ผู้คนมากมาย
ต้องดึงเลยครับเดี๋ยวไม่
เก็บไว้สักภาพนะคะ Little Mermaid ตัวไม่ใหญ่เลย
ทุกคนที่นี่มันมี cherry blossom ด้วยนะ
Cherry Blossom เหรอจริงเหรอแต่ว่ามันมองเห็นเรือนู่นอะ
cherry blossom cherry blossom หนูเผ
DFDS ที่เราจะไปขึ้นอะ
ลอพูดจากในไมค์ครับอะทุกคนเข้าใจไหมอ่ะ
ภาพไทยเรือ
เชอร์รี่อยู่นู่นไง
Cherry Blossom อยู่ฝั่งนู้นมาถึงแล้ว Cherry Blossom เลยว่ะต้นอะไรก็ไม่รู้อ้าว มันคือต้นอะไรก็ยังไม่รู้
เหมือนซากุระเลยนะ
ใช่
ผมว่าซากุระนะ เพราะว่าซากุระมีหลายสายพันธุ์นะครับ สวยมาก
โอ้ ว้าว ต่อไปเรามาดูน้ำพุเกฟิออนกันนะคะเป็นอนุสรณ์ที่สร้างโดยมูลนิธิคาลสเบิร์กอีกแล้วค่ะจริงๆอ่ะเขาสร้างเพื่อมอบแก่เมืองโคเปนเฮเกนในโอกาสที่โรงผลิตเบียร์คาลสเบิร์กอายุครบรอบ50 ปีตั้งแต่ปี 1897 นะคะ ด้านหลังนะคะเราจะเห็นโบสถ์เซนต์อัลบันนะคะและนอกจากนี้ยังใกล้ๆกับป้อมรูปดาวด้วยนะคะหรือว่าป้อมคาสเทเลตค่ะถ้ามาเองเนี่ยคือเดินได้เลยนะคะไม่ไกลกันค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้คือโบสถ์ค่ะโบสถ์ที่เมื่อกี้ถ่ายรูปมา นี่คนนี้มองแต่หาลูกหมานะคะไปคุยด้วย น้ำพุเกฟิออนเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปปั้นของสตรีกุมบังเหียนของวัวขนาดยักษ์4ตัวเขาบอกว่าในตำนานโบราณของนอสเนี่ยคือเทพีเกฟิออนให้บุตรชายทั้ง4แปลงกายเป็นวัวแล้วก็ไถกลบทะเลจึงเกิดเป็นพื้นที่ของประเทศเดนมาร์กจนถึงปัจจุบันค่ะสถานที่นี้คือพระราชวังฤดูหนาวพระราชวังอมาเรียนบอกค่ะสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ300ปีของราชวงศ์โอเดนบอกนั่นแหละค่ะจุดเด่นก็คือเป็นพระราชวังสไตล์เดนมาร์กโรโคโค่ทั้ง4แล้วก็โบสถ์1หลังตรงกลางเนี่ยมีรูปปั้นพระเจ้าเฟเดริกที่5ก็คือเป็นรูปปั้นทรงม้าที่สวยงามแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะมีทหารเวรยามคอยเปลี่ยนเวรยามกันนะคะซึ่งเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆป้อมที่เขายืนอยู่ได้แต่ว่าพี่ไกด์บอกว่าต้องคอยระวังนะคะถ้าเขากระแทกปลายปืนลงพื้นนั่นหมายความว่าเรายืนใกล้เกินไปแล้วค่ะ
นะครับพอพระราชวังหลักนะครับถูกไฟไหม้ก็เลยย้ายมาที่นี่เป็นพระราชวัง
ไปต่อกันที่โบสถ์เฟเดริกนะคะหรือว่าเรียกว่าโบสถ์หินอ่อนหรือว่า Marble Church ค่ะ โบสถ์เนี่ยตั้งอยู่ในเมืองโคเปนเฮเกนแล้วก็เป็นโบสถ์ทรงโดมที่ใหญ่ที่สุดในสแกนดิเนเวียเลยนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในด้วยแล้วก็สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลังเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วจ้า ไปดูข้างในกัน Thank you. ไปค่ะไปเที่ยวต่อที่ท่าเรือใหม่ที่เป็นเหมือนทรายของเดนมาร์กกันค่ะ นั่นก็คือท่าเรือนูฮาวนะคะ ท่าเรือนี้ก็สร้างสมัยพระเจ้าเฟเดริกที่5เหมือนกันค่ะเพราะว่าสั่งให้สร้างท่าเรือใกล้ๆเมืองหลวงจะได้ขนย้ายสินค้าได้สะดวกค่ะ หนาวไหมคะ คุณลูก หนาวมือเย็นเลยใช่ไหมคะ
หนาว หนาวมือ
โอ้
อย่างอื่นไม่หนาวยกเว้นขาหนาว
มือ ขาหนาวเหรอ เขาว่ากันว่าเมื่อก่อนจุดนี้ถือเป็นจุดเสื่อมโทรมของเมืองเลยก็ว่าได้ค่ะแต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นแหล่งบันเทิงทันสมัยมีผับมีบาร์มีร้านอาหารเต็มไปหมดและพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเดนมาร์กก็ยังสงวนพื้นที่บางส่วนไว้ให้เป็นท่าจอดเรือเก่าแก่ด้วยค่ะ กินอะไรนะ
ลองทอดกรอบ
มาดูดิฮอทดอก
ไส้กรอกเขากรอบแล้วก็เขาจะให้เลือกซอส
เท่าไหร่40โครนคูณ4ประมาณ160ไม่ถึงดี ไปขึ้นรถกลับขึ้นรถ
นี่ไงพี่เขามาแล้ว
ที่นี่เป็ด แมนดารินมันแบบเดินป้วนเปี้ยนเต็มเลยนะ
ไหนเอวามาให้ปลากินมาก
เฮ้ยเดี๋ยวหนูติดหวัดบะ
อ้าว
เอ้ยปลาอดกิน
ไปต่อกันที่จัตุรัสซิตี้ฮอลล์ค่ะ
ทุกคนอย่าลืมเอาถุงมือมาด้วยนะถ้าจะ
วันนี้เรามาเดือนอะไรปลายเมษาละ
ยังหนาวเลย หนูใส่เสื้อสี่ตัวหนูยังไม่ไหวอ่ะ
จะไปกินข้าว
ทุกคน
ระวังจักรยาน ถัดจากตรงนี้เข้าไปนะคะก็เป็นถนนสตรอยแล้วค่ะชื่อเล่นของถนนคนเดินแห่งนี้มันก็แปลว่าการเดินเล่นนั่นเองนะคะ
เซเว่น
เซเว่น
เซเว่นสียุง ดูใส่แค่กางเกงยีนกับเสื้อหนัง
กางเกงยีนมันเอาอยู่เอวาไม่ยอมใส่กางเกงยีนไง ถนนช้อปปิ้ง เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศของถนนสตรอยนะคะถนนนี้ความยาว 1.1 กิโลเมตรค่ะแล้วก็ถนนนี้ถูกประกาศไม่ให้รถเข้ามาตั้งแต่ปี 1962 ค่ะ คูณ 4นะ
ไม่เห็น
คูณ4เงินไทยก็ยังไม่ถึง4 บาทดี โอ้ย พี่ล่าบินจากกรุงเทพปะเนี่ยอ้วนๆ โอ้โห
ต้องการถุงมือ โวยวายทุกช็อตเลยไอ้ถุงมือ ว่าโวยวายทุกช็อต
โอ้ปลา
กางเกงในที่ใส่สบายต้องซาบีน่า
ซาบินา ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะโอ้ชูโรส ขนมน้ำตาล
แล้วสิ มีไอ้เรื่องมาเมดแล้วก็ รูปอะไรต่างๆ
ขนมปัง DKK 5 อัน
แมกเนตพวงกุญแจ
100 โคนอันละ29 โคน ร้านขนมปัง
ถ้าฟังไม่ทัน
อะไรลูก
ที่ไทยไอ้25
25ใช่ไหม
แต่เขาบอกดอลลาร์นะ25 ดอลลาร์
ไม่ใช่
เขาบอกดอลลาร์
DKK อ่ะถามพี่สินี่ไงเนี่ย
ไม่ดอลลาร์ไม่ก็ดีที
มันเป็นเงินโคนใช่ปะคะคือจ่ายเป็น DKK ใช่ปะคะเป็น
ใช่
DKK 25ใช่ไหม เออ25
ของเรามีเท่าไหร่ ไปวางไปเดี๋ยวขอฟ้าแรกหน่อย
เอวารอเดี๋ยวลูกรอเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊า exchange ก่อน ร้านนี้จริงๆเขาเป็นร้านขายขนมของหวานนะคะ แต่ก็แอบมีของที่ระลึกอยู่ข้างในด้วย ก็อยู่ตรงถนนสตรอยเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาดูกันได้นะคะ เยอะเลยทีเดียว
ที่แรกเห็นเยอะ
หลอกพ่อเธอซื้ออะไรอีกเรามาดูสิ
ห
อมยิ้มเนี่ยนะอมยิ้ม
นูแอบซื้อลูกอมได้
อมยิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยมีใครได้เลย25 โคน 25 คูณ
เมืองไทยมี
5 25 525เก็บกินไป5 วัน
ยูโรแพงไหม หรือว่าทำไมมันไม่รู้
เจ็บไม่เห็นแปลกเลย ไม่เห็นจะดูมีอะไรเลย
อ้าวไม่เคยกิน
ร้าน souvenir มีเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เดินสุดเพราะว่าเอวาบอกว่าหนาวเดินไม่ไหวแล้ว แต่จริงๆแล้วราคา souvenir ตรงเนี้ยซื้อตั้งแต่ที่ Little Mermaid มีน้อยกว่า แต่ว่าราคาถูกกว่านะคะ เท่าที่เทียบดู ลืมบอกไปค่ะ ในเซเว่นก็มีนะคะ พวก magnet อะไรเงี้ย ลองเข้าไปดูก็ได้ค่ะ แล้วเราซื้อเท่าไหร่หรอป้าพวกเนี้ย38เนี่ย magnet
ห้า ซื้อ5 ดอลลาร์
5 ยูโร 50ใช่ป่ะ เราซื้อ50
อะไร
DKK เมื่อเช้าน่ะ
5 ยูโร
ก็คือ มีความสุข ลูกอม15 บาท25 บาทใช่ไหม นี่คือถูกแล้วนะ ตัวละพัน ซื้อ250 บาทอ่ะ มีร้านโมเดลด้วย โอ้โห
เสียดายไม่มีลาบูบู
โอ้โห
มีแม่ก็ไม่ให้ซื้อด้วย
โอ้ บูบอย เลย ไปเดินอีกหน่อยว่าหนาวมากก็ไม่เอาละ
น่าจะต้องมี EP 2นะ
ที่ว่าอะไรมันคืออะไรอ่ะ ขนมเธอมันคืออะไรนะ
มันคือเยลลี่
เนี่ย Uniqlo ไหนดูซิ Uniqlo เขามีที่เธอจะเอาอย่างลาบูบูเธอ อ๋อไม่ใช่ลาบูบูอะไรนะ
ป๊อปหมุด
เลโก้เนี่ย อุ้ยร้านหมา <laughs> อุ้ยป้ายตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิเลี้ยวตรงนี้นิดนึงถ่ายรูปนิดนึง ป้ายถ่ายป้ายโฆษณา BR Lego
กินลูกอมยังไงให้มันผงติดทั้งตัว
ป้ายน่ารักจังเลย ว้าว ของเธอเอวา Squishmallow
ทำได้
ใช่ไหม
อือหือ
นี่ดู
อะไรอ่ะ
เอ๊ะ พัสพัส เป็นตัวอย่างเงี้ย แปลกดีนะ Rainbow
ที่ไทยมีพารากอน
Rainbow corn อ๋อก็เหมือน
เราได้เป็นของขวัญวันเด็ก
ที่เอวาได้นะ
คริสต์มาส
ป้าบอกไม่ไหวแล้วป่ะ
อ้าว
ป้าจะผูกเชือกรองเท้า
เท้าเดี๋ยว อุ๊ยมาแย่
เดินตามคุณหมอกัน
ซื้อบนเรือไป ไปกลับบ้าน
ตรงนี้มีมาลดราคาพอดี
ไม่ไปซื้อบนเรือเถอะเขาบอกบนเรือถูกคืนนี้เราจะนั่งเรือจากโคเปนเฮเกนไปออสโลกันนะคะ
Thank you for watching.